ป้า นี่มันอะไรอะ
ถามมันดูสิว่ามันเอาอะไรไปเสิร์ฟให้พวกคุณเขา
ข้าวต้มกุ้งไง ดูไม่ออกเหรอ
ฮะ นี่ข้าวต้มกุ้งเหรอ มึงดูซิตรงไหนกุ้งอะฮะ
เออ ข้าวต้มกุ้งแห้ง เมนูสูตรต้นตำรับของป้าของย่าของยายของแม่ฉัน
ใบสุดท้ายใบสุดท้ายแล้วแก
ส่งมาส่งมาส่งมา
หิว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 เอา
โอ๊ย
เร็ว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 
ฉันก็หิวโอ๊ย
เหมือนเนี้ยนางนองมันทำอะไรกินบ้างก็ไม่รู้
เออนั่นน่ะสิ
อ้าวใครหิวมากินกันแล้ววันนี้พวกคุณก็ไม่ทานกัน
ป้า นี่มันอะไรอะ
ถามมันดูสิว่ามันเอาอะไรไปเสิร์ฟให้พวกคุณเขา
ข้าวต้มกุ้งไง ดูไม่ออกเหรอ
ฮะ นี่ข้าวต้มกุ้งเหรอ มึงดูซิตรงไหนกุ้งอะฮะ
เออ ข้าวต้มกุ้งแห้ง เมนูสูตรต้นตำรับของป้าของย่าของยายของแม่ฉัน
โอ้งั้นเองก็เก็บเอาไว้ให้ป้าของย่าของยายของแม่ของเองกินเองก็แล้วกันอีเวน
อ้าวป้า ทำไมต้องด่ากันด้วยอ่ะ
นี่ยังน้อยไปด้วยซ้ำเองกล้าดียังไงถึงเอาของแบบนี้ไปเสิร์ฟให้พวกคุณทาน
ใช่ กล้าดียังไง อีนง
คุยนักคุยหนาว่าฝีมือระดับเชฟ
ถ้าอยากกินอะไรกันดีๆอะนะ พวกมึงก็ทำกันเองดิ
อ้าวอินนี่ยิ่งโมโหหิวอยู่นะตบสักทีดีไหม
มาตบมาตบตบตบ
ถ้าอย่างนั้นก็เอาเงินค่ากับข้าวที่คุณหญิงให้คืนมาสิ
เออ
อย่าให้รู้นะ ว่าแกอมเงินค่ากับข้าว
อมบ้าอะไร ฉันไม่ใช่คนอย่างนั้น
โอ้ยหิวจังเลยมีอะไรกินบ้างจ้า ว้าว โอ้โหน่ากินจังเลยนี่ทำให้รอมินใช่ไหมเนี่ยถ้าอย่างนั้นกินเลยนะครับ <laughs> นี่เขาต้มกุ้งหรืออ้วกหมาเนี่ยตอนทำเนี่ยมันใช้ทัพพีคนหรือเอาเท้าจุ่มไปกวน
ไงล่ะ
ฮัลโหลพี่พรุ่งนี้ว่างปะแวะมาหาฉันหน่อยดิ พี่จะโวยวายทำไมฉันแค่จะให้ซื้อข้าวมาให้เหมือนเดิมแล้วมันลำบากอะไรนักหนาเงินฉันก็ให้พี่นะมาเถอะนะ นี่พี่ถ้าพี่มานะพี่ก็จะได้ดูทางหนีที่ไล่ไว้ไงมันจะได้ไม่พลาดเข้าใจไหม โอ๊ยฉันมีเงินให้แน่ๆแค่นี้นะ เอาไปแค่นี้พอนะพี่เชิดใครจะให้ทั้งหมดเรา ฉันอุตส่าห์หลอกเงินจากอีกคุณหนูควายอุ้ยคุณหนูด่ามาได้ตั้งเยอะ
แน่จริงก็อย่ารักนะคะถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์มทันทีดูไม่ดีนะคะทำเป็นเก่งคนอย่างเธอน่ารัก ฉันน่ะอ่านขาด